เสร็จแล้ว
ไอ้แก้วนี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ร้านอาหารถุงไปขายมั้ง
ลุงนั้นจะใช้น้ำมันหมูนะครับนะ ใช้น้ำมันหมู เพราะว่าดั้งเดิมเราก็ ใช้น้ำมันหมูอยู่แล้วเนาะ วันนี้ลุงนั้นจะใช้น้ำมันหมูผัด นะ น้ำมันหมูใส่ไปอย่าไปใส่เยอะครับใส่นิดหน่อยน้ำมัน ใส่นิดหน่อย ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้ กับช่องประสานเผือกงามนะลุงนั้นออกคลิป แต่ละคลิปก็มี FC เข้ามารับชมและมาเข้ามาเป็นกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะก็ยังเข้ามารับชมและเป็นกำลังใจกันอยู่เสมอๆก็ขอขอบคุณมากเลยครับตอนนี้รอให้ น้ำมันร้อนก่อนลุงนั้นจะนำ พริก นะลงไปใส่ ไปผัดให้หอมนะ ตอนนี้ก็น้ำมันได้ที่แล้วเนาะ นำพริกลงไปใส่เลยนะผมตำไม่ ละเอียดครับตำ ผ่าสี่ผ่า ห้าพอนะ ตำละเอียดจัดมันก็จะไม่แซ่บเนาะ ตำผ่าสี่ผ่าห้าใส่ไป คน คนให้หอมก่อน หอมให้หอมก่อนนะ สุกมันที่เรียบร้อยก่อน วันนี้ก็ คั่วพริกหอมแล้วเนาะ ลุงนันก็จะนำหมูบดลงมาใส่สักหน่อย หมูบดลงมาใส่สักหน่อยก่อน ผัดกะเพราวุ้นเส้น พร้อมกับลูกชิ้น ปลาครับวันนี้ผัดกะเพราวุ้นเส้นลูกชิ้นปลา แต่มีหมูแอมแจมไปหน่อย มีหมูแจมไปหน่อยนึงนะ สุกที่ จะนำลูกชิ้นปลาลงไปใส่เลยครับ ใบกะเพราตกลงไปเก็บเอามาก่อน เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย ผัดเลย ผัด ลูกชิ้นให้มันหอมก่อนเนาะ ครับสุกแล้ว ตัวนี้ผัดใบกะเพราใส่ไป เป็นอันว่าเสร็จ ใส่ใบกะเพราก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว คนใบกะเพราให้ทั่ว
มีว่ามันจะนั่ง
เสร็จ
ติดฐานให้
ไปตัก
เปียกน้ำฝน
ทานกับลุงนันได้เลยครับ ผัดกะเพราวุ้นเส้นลูกชิ้นปลา ว้าว สุดยอดของความอร่อยเลย ไปทานกับลุงนันเลยนะครับ มา รับทานกับลุงนันได้เลยครับ ผัด กะเพรา วุ้นเส้นลูกชิ้นปลาวันนี้มาทานกับลุงนัน ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงนันเนาะ ขอขอบคุณมากๆครับที่ FC ยังไม่ลืมกันเนาะ มาทานกับลุงนันเลยครับมาทานด้วยกันนะครับ โอ้ย เอาคุณเต้นลูกชิ้นปลา มากินกันต่อ กินกันแซ่บๆวันนี้ไม่มีกับแกล้มเนาะนั้น กินของแข็งๆก็ไม่ไหวเนาะ ปวดฟัน แตงเติงฝากแก้มมีแต่นั้นไม่ได้เอามา เคี้ยวไม่ขาด ดู นั้นไม่ฝืนธรรมชาติครับปวดฟัน ว่าจะไปถอนยังไม่ได้ถอนเลยว่าอาทิตย์เนี่ยจะไป ยอด อร่อยจริงๆ แน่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  FC อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีครับ รู้นะ เตรียมเปลี่ยนช่องหนีเลย <laughs> ดูกัน เรื่อยๆ อร่อยมากินข้าวด้วยกัน กดไลค์ด้วยครับกดแชร์ด้วยครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับแน่ เตรียมปิดช่องหนีอีกแล้ว <laughs> อย่าปิดช่องหนีนะครับดูกันเรื่อยๆ สุดยอดไหม สุดยอดไหม ทำเองทำครับในบ้านมันเช้านั่ง ตื่นมาแต่ดึกแต่ดื่นมาก่อไฟ ทำกับข้าว ใช้ไฟถ่าน อร่อยจริงๆอร่อยไม่มีที่ติ ขอขอบคุณ FC ครับที่ยังดูกันอยู่ยังไม่หนีกันเนาะ ยังดูกัน ยังทนดูคลิปตรงนั้นอยู่ <laughs> อร่อย อร่อยครับอร่อยจริง เนี่ย นี่ไป กินเยอะๆ กินได้กินเข้าไปนี่มือจับเลยโอ้โหเส้นมันเหนียว ผัดกะเพราวุ้นเส้นลูกชิ้นปลาน่าทานไหมครับน่าทานไหม ดูกันยาวๆ เนาะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน นะดูกันไปเรื่อยๆ อร่อยไม่มีที่ติ ใส่เผ็ดๆกินให้รสจัดจ้าน ลูกชิ้นปลา อร่อยจริงๆ อร่อย แซ่บเหลือเกินแซ่บอร่อยมากๆ อร่อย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  สุดยอด งำงำงำ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องประสานเผือกงามเลยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ